ครับสวัสดีครับจากร้าน Makerace นะครับผมวันนี้จะมารีวิวนะครับผมจอ เจ็ด นิ้วนะครับ ติดตั้งใน Mercedes-Benz นะครับผม ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ นะครับผม คันนี้นะครับ ฟังก์ชันหลักๆของการใช้งานก็คือจะมีพวก วิดีโอบลูทูธเพลงนะครับผม เอฟ เอ็ม นะครับ อินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับผมหรือ จี พี เอส นะครับผม เชื่อมต่อนะครับเนี่ยครับ จี พี เอส เชื่อมต่อเอ่อ Google Map นะครับผมสามารถเข้าดูได้เลยนะครับผม นะครับ เข้ามาด้านในนะครับผมก็จะเป็นเมนูต่างๆนะครับผม การตั้งค่าบลูทูธโทรศัพท์บลูทูธเพลงได้หมดนะครับ YouTube ก็ได้นะครับผม หรือสามารถโหลดแอปเพิ่มเติมได้นะครับผมจาก Play Store นะครับผม นะครับโหลดเพิ่มจาก Play Store ได้เลยนะครับ นะครับโดยการล็อกอิน Gmail นะครับผมครั้งแรกเท่านั้นเองนะครับผม นะครับ โปรแกรมพื้นฐานที่ให้มานะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผม นะครับ สามารถปัดทิ้งได้นะครับ ลบได้นะครับผม มาดูความคมชัดของหน้าจอกันบ้างครับผม นะครับ คมชัดเลยนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมติดต่อได้ที่ร้าน Make Race Shop ทั้งสองสาขาครับ ขอบคุณครับ